ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krufa Channel
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาฝึกเขียนแจกลูกสะกดคำสระอือกันนะคะ คำที่หนึ่ง มือ เขียนแจกลูกสะกดคำได้ว่า มอ อือ มือ อย่าลืมว่าถ้าสระอือไม่มีตัวสะกด จะต้องมีตัวออ่างตามมาทุกครั้งนะคะ คำที่สอง ถือ เขียนแจกลูกสะกดคำได้ว่า ถอ อือ ถือ คำที่สาม กือ เขียนแจกลูกสะกดคำได้ว่า กอ อือ กือ คำที่สี่ สือ เขียนแจกลูกสะกดคำได้ว่า สอ อือ สือ คำที่ห้า จือ เขียนแจกลูกสะกดคำได้ว่า จอ อือ จือ คำที่หก ดือ เขียนแจกลูกสะกดคำได้ว่า ดอ อือ ดือ คำที่เจ็ด รือ เขียนแจกลูกสะกดคำได้ว่า รอ อือ รือ คำที่แปด คือ เขียนแจกลูกสะกดคำได้ว่า คอ อือ คือ คำที่เก้า ตือ เขียนแจกลูกสะกดคำได้ว่า ตอ อือ ตือ คำที่10ยือ เขียนแจกลูกสะกดคำได้ว่า ยอ อือ ยือ เยี่ยมไปเลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ